สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนจุ้มจิ้มวรนันท์รวยแต่ยังเลี้ยงแฝดแบบโบราณหลังจากที่คู่รักหมื่นล้านนักแสดงสาวจุ้มจิ้มวรนันท์จันทรัศมีทายาทของห้างดังหาดใหญ่กับสามีภัทรจึงกานต์กุลผู้ประกาศข่าวนักอสังหาริมทรัพย์ได้ออกมาประกาศข่าวดีว่ากำลังมีทายาทบุตรแฝดไปก่อนหน้านี้สำหรับบุตรแฝดได้คลอดกระทันหันอายุครรภ์สามสิบห้าสัปดาห์นิดๆแต่หากย้อนกลับไปเรื่องราวของทั้งคู่มีอุปสรรคที่เรียกว่าว่าที่พ่อตาพัดเล่าว่าต้องบอกด้วยว่าวันที่ไปรอที่กองถ่ายเขาก็พูดออกมาประโยคหนึ่งว่าจิ้มพร้อมแต่งงานแล้วทำให้เรารู้สึกว่าเราเดินหน้าเกียร์ห้าเลยเอาละเตรียมงานแต่งงานจุ้มจิ้มเล่าต่อว่าแต่ว่าก่อนหน้านี้พี่พัดก็พูดนะว่าอยากแต่งงานกับจิ้มมาเรื่อยๆไม่ใช่ว่าอยู่ๆจิ้มมาพูดเรื่องแต่งงานแล้วตอนไปบอกพ่อพ่อก็ตกใจพูดเสียงเข้มเลยผมไม่เคยเจอคุณเลยพอได้ยินแค่คำว่าแต่งงานคำอื่นพ่อคงหูดับไปแล้วเจอกันครั้งแรกจะพูดอะไรแบบนี้ได้ยังไงพัดเล่าต่อว่าแล้วคิดดูไปเจอพ่อก็ไม่มีจังหวะให้พูดเลยเราว่านั่งกันหลายคนมีทั้งญาติทั้งเพื่อนพ่อคนกันไปเต็มเลยเราก็คิดในใจว่าจะทำยังไงดีสุดท้ายก็หาจังหวะพูดได้ตอนอยู่หน้าร้านสเต็กระหว่างรอรถมารับจุ้มจิ้มเล่าต่อว่าตอนรอรถมารับหนึ่งนาทีพัดเล่าต่ออีกว่าคือไม่พูดก็ไม่ได้แล้วไงพรุ่งนี้ต้องบินกลับกรุงเทพแล้วไม่งั้นก็เสียเที่ยวเปล่าก็เลยคุณพ่อครับผมอยากจะคุยเรื่องแต่งงานพ่อเปลี่ยนหน้าเลยแล้วพูดเบาๆเดี๋ยวไว้ค่อยคุยกันจุ้มจิ้มเล่าต่อว่ามันเร็วเกินไปพัดเล่าต่ออีกว่าก็กว่าจะผ่านด่านได้ต้องมาเจอด่านพ่ออีกแต่สุดท้ายก็รอดมาได้หลังจากทั้งคู่มีทายาทแล้วแม้จะรวยหมื่นล้านแต่หากดูวิธีการเลี้ยงบุตรของทั้งคู่นั้นเรียกได้ว่าเป็นการเลี้ยงบุตรแบบเก่าที่ไม่หวือหวาอะไรมากมายการเลี้ยงดูไปทางแบบเรียบง่ายอยู่ง่ายกินง่ายเหมือนบุตรคนอื่นๆทั่วไปเรียกได้ว่าครอบครัวนี้น่ารักเอามากๆท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก ท็อปนิวส์รูม ดอท อินโฟ ขอบคุณครับ